บ่ มันสิได้กำไรบ่ มันมีจักอันวะ
ก็บ่ฮู้กันแหละ
สบายดีป่าลุง
มันมี 20 อันบ่วะ
มันราคา 20,000
20 บาท ถามอีแม่ติ
เออ อันนี้นะ
หม้อตัวใด
หม้อใหญ่นะ
บ่แม่
ตอนนี้หนึ่งสอง
ได้กำไรอยู่แม่นี่นะ ลูกชิ้นเจ้านี่
จักได้แม่ก็บ่ได้นับ
มันมี 20 อันหนึ่งบ่อันนี้
แม่นแล้วว่า
มี 20 คือ 21 แหละ
21 ผัดทงละ 20
จะมาตัดหั่นดิ ตัวนั้นได้กำไร ไปตัด
เออ
100 กรัม
เจ้าเห็นหน่อย เห็นกำไรหน่อยแท้
เอ้า มันคือเห็นได้ก็เห็น
เขาเจ้าก็ขายส่ำกันนี่
ขายส่ำกัน
เออ
บนน่ะ หม้อหน่วยใหญ่นะ มันไปใช้หม้อ
อันนี้ก็อันนี้
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดขึ้นมายัง
34 อันนี้ก็ 28 บ่จักอันนี้
บ่เร็ว 30 32
อันนี้มี 34 อัน
มี 36
เหลือ 2,000 นะ
น้ำจิ้ม
เออ มันน้ำจิ้มอีก ไม่อีก หนึ่งอีก ทำหนึ่งไงเขาเจ้ากินฟรีแล้ว
เนาะ บ่ได้อีหยังนะ
สิได้น้ำน้ำบ่จ๊ะ
เอาเรื่องสิมาเฮ็ดให้ซอยหญ้าบ่
บ่ได้ตัดบ่ซะ คือสิไปตัดมันน้อยเนาะ
บ่ได้ตัด นี่ก็เจ้าก็
บ่ เจ้าจะมาเฮ็ดนำกันนำแม่ย่าบ่ เจ้าสิเฮ็ดเป็นบ่
ให้เจ้าไปซื้อมือมื้อละน้อยๆหนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะ เงินบาทมันขึ้นพี่น้องเอ้ย ตะกี้อันนี้นะ 14,000
เท่าไหร่
ตะกี้อันนี้ 14 อันนี้ขึ้นกระดักกระดอ ค่าไม้เสียบอีกด้วยจ้ะ
ค่าไม้เสียบห่อเท่าไหร่
ค่าแจ่วอีก
เจ้าอีแม่ซื้อมาแต่เฮิงเลย
นั่นแหละยังมันสิได้สิจ้า
เฮาอะคันเอาแต่อันนี้นะรูปเฮาเลยเนาะ เอาแต่ตัวนี้
มีในตู้มียังไหมแม่ ปลามีบ่ ป
ลาตัวเจ้าซื้อมาแหละ
พอได้กินอยู่
ยังตัวหนึ่ง
เน่าแล้วบ่จัก เออ
ยังตัวหนึ่ง เอามาปิ้ง
เอายังบ่ พอสิเอาไปซื้อให้ลูก
เอามาปิ้งบ่
เอาหยัง ปิ้งไก่กับปิ้ง 7,000
เขาได้บอกให้ซื้อแนวกินมาเฮ็ด โอ้ย มันเหม็นโลด มันเหม็นโลด อย่ามาใกล้กูเด้อแนวกิน
ซื้อปลาคอ คอมึงเห็ดจักโตเนี่ย สอง
จนไปหลอกอะไรแต่น้องว่า มันเหม็นโลด แพงโลดก็
เจ้า
สู้น้อยหนึ่งก็บ่ได้
ซื้อน่องไก่เนาะ
เติมพ่อแหงก็ซื้อน่องไก่
ทอดไก่ไปขายก็สิได้ขายจ้ะ หากค้าไก่นะได้กำไรกว่าลูกศิษย์นะ ขายขาละสามน่ะก็ได้กำไรกว่ายังวะ
กำไรกว่า
มันมีเป็นซาวขาผม
ต้องซื้อเนาะไปกินกับเบียร์เนาะ
ได้เป็นโถบผู้ได้ฮะ
แม่ศพอะไรแม่65บ่
65ได้2 โล โลหนึ่งนะได้อยู่ซาวขาโลหนึ่ง
65,000
มันนี่
แม่ซื้อปลาหมึก โลละ40
เจ๊ เฮ็ดหยัง
เออเฮ็ดน้ำจิ้มบ่นะ
เห็นน้ำเสื่อม
เออ
ไปเฮ็ดขายพี่น้อง เจ๊สบายดีเด้อ
สบายดีแล้วสบายดีอีกเกลือก็ได้
มา คอมเมนต์หลายหลายเจ็ดเตียงเจ็ดเตียง เจ๊มันได้เนาะพี่น้องเถาบ้านนี้เฉยเอิ้นเจ๊
อันนี้
แล้ว
ตะกี้ว่าจะซื้อข้าไก่
มีแต่ยายคุณนายเนาะ เออคุณนายดาวเรื่องเนาะ <laughs> มี
อยากมัน มันเครื่องปรุงกับว่าละลาย
เตรียมของขายมื้ออื่นเนาะ
เออไว้อันเห็ดอันนั้นนี่เอง
อันนี้ไข่มุก สบายดีพี่น้อง
เอาบริเสียบไว้ว่าทำไมเอ็มเอ็มนะ เสียบไว้แล้ว
เสียบ นะคะอันจะมาห้าหมอนเป็นหมอนเลย
แม่เจ้าสิมาเห็นอะไรก่อนตอนนี้
เอาไปหาเสียเห็นน้ำแข็งใส่
มีน้ำแข็งใส มันห่อนน้ำไม่สิได้ขายดี
อืม
น้ำน่ะได้ขายดีหาลูกศิษย์ลูกศิษย์นี่ได้ขายอยู่แล้ว
แม่ว่า ขั้นแม่ แม่ว่าขั้นแม่นคายอัน น้ำอ้อยนั่นยังสิได้กว่าตัวนี้อยู่กว่าน้ำปั่นอยู่หัก
ขายน้ำอ้อย
ของจีนน่ะ8,500
เครื่อง ปั่นอ้อยนะจักสิได้ปานใดเนาะ
ก็ยังว่าของจีนน่ะ8,500
โอ้ยก็บ่มีทุนสูงแล้ว
บ่หอดที่ปะน่ะบ่มันลงเลยจ้ะ
พระเจ้าซื้อมาได้บ่อนเฮาซื้อได้แม่
แพงเลยเนาะ
คันของไทยน่ะ 15,000 11,000 12,000นี่แหละ
ยังก็แพงเนาะ
ต้องเอาไปถามเหมือนนี้แค่เท่าไรเนาะ
บ่มีอัน FC สนับสนุนยาเตียงน่ะบ่เนาะเพิ่นจะขายอีกแล้ว
เออนะขายน้ำอ้อย
เครื่องปั่นน้ำอ้อย
โอ้ย
ดอกละหาละหาได้ซองด้นหนึ่ง
อัน พี่น้องเอ้ย เว้าตรงๆโลดเงินมีเงินซื้อน้ำกินบ่ได้ขายของบ่ได้ขายเครื่อง มีเงินสิซื้อน้ำกิน
มาสิบริขายมาสิบลงทุนบ่บัด
เออแต่งมาพี่น้อง
ขายปะเน่กันนี้
ว่าสิบ่ลงทุน บ่ได้ขายแห้งติ บ่มีเงินสิซื้อกิน
ขายอย่างเราพอได้กินน้ำ
อ้าวบ่ร้อยปิ้งไก่เจ้าหาพันบ่ยามันบ่ได้อยู่
ขาย กินยังบุ
อะไรม่วงยังนิดหน่อยนี่วะ
ม่วงซอ
อะไรคือมีม่วงซองวะ
เครื่องมันแพงเนาะสิ
อันนั้นเนี่ยเนี่ยนี่
ไม่ขายเพื่อนเท่านั้น
ขายนะได้
เต็มต้นนี่
บ่
เออหากะเป็น
อืม
เงินบาทขึ้นบัดแนวกินมาตี้เนาะ ขายแนวกินนี่ตี้ เอาปัดเสื้อผ้าพะเนี่ยว่าเนาะซื้อเงินกีบ บัดอันนี้ตี้ไปซื้อเงินบาท ยังว่าลื่นก็ลื่นบ่ร้ายหานะดำหาพันขึ้นกันอันนี้ขึ้นก็ได้กระดอก
เออแม่ เล็กอย่างเขาก็บ่ซื้อแม่
แม่ ลืมซื้อ
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อีแม่สิขาย 10 บาท
เออได้ซื้ออะไรนี่
มันสิกินอยู่บ่เนาะบ่อ้วนเนาะ
ลืมซื้อเล็กจ้ะ
ขี้คร้านเฮ็ดมันเลยอ้วนเลย คอยนะปุ่นท้อง
เขาจะเอามาซื้ออันนั้นได้ปะอยู่ห่างไม่พอ
ซื้อยังลูก
ชื่ออิหยัง
ซื้อไก่บ่
ซื้อปิ้งไก่
ปลามันบ่กินบ่ปลา
อันนี้ขีบใช่ปะ
ปิ้งไก่ต้องปิ้งเนาะ
ขีบอาหารกันนะในบ่อนมีดนะเลยขีบอาหารจ้ะ
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง อันนั้นได้ขีดขาวๆนะ
เจ้าสิกินหยังสะคือบ่แกงปลานี่ได้สะแล้วก็แล้วเออ
เออพี่แกงปลาแล้วหาอ้วนได้ยากกับอ้วน
เอาบ่อ้วนก็แกงมันก็บ่ได้ยากใด
ไม่ใช่นะนั่งกันอีกอย่างนึง
มันกินแกงก็ได้
ห่ออยู่ทางใน พี่ขอ
มันสปาออกมาเห็ดบ่วะ
สบายดีพี่น้อง
เอาแม่งขนุนอยู่ใช่ไหม แม่คลายแล้วบ่
งะบ่เลย
เอาอย่างไรกินกับจัง
อันนี้นั่น กำไรเท่าไหร่ก็แม่
ใช่
ลูกชิ้นนี่
จักแล้วท่านเสียตัวตัดนั่นเด้ท่านนั้นแหละตัวตัดนั่นแหละ
2,000 กีบ 3,000 กีบไล่เบิ่งนะ
อืม
อ่ะเจ้าสิเฮ็ดอีหยังซะทำนั้นน้ำจิ้มมันก็เท่าไหร่
โอ้ย แต่จะเห็ดฉันได้แหละลูกเอ้ย
โอ้ย
น้ำจิ้มมันก็3,000ถุงหนึ่งแม่นบ่
จี้
4,000เขาสิเอาหยังบัดนี้มาใส่ บัดนี้
เอาตัวอื่นนะลูก
ค่าไม้เสียบอีก
ไปเตอน้ำน้ำเด้
คันมีแต่น้ำร้อนๆก็บ่ได้ลูกเอ้ย
อ้าว ก็แม่นเลย
ก็ต้องมีลูกศิษย์อิหยังหนาหานมันก็จังคือ
เสียบออกเสียบเอ็นเด้
หมูก็ยังขายอันนี้คือกันเฮาก็ขายคือหมูนี่แหละ มีแต่น้ำร้อนๆผัดโอ๊ยหานี่น้อยแท้ๆ
เสียบเอ็นน่ะก็สิได้อยู่บ่จักแต่กว่าลูกซีนอยู่เฮาอะ
เสียบเอ็นยังพาละเสียบยัง กำลังไปสั่งอันนั้นอยู่โหยบ่ได้
บ่ได้ดอกอีเมน่ะเฮ็ด เบิดมื้อพุ่นแหละมื้อนี้นะ เบิดคืนพุ่นแหละว่า เราเฮ็ดช้า
จะแม่นไปเนาะ อย่าเฮ็ดซ่าเด้อ
โดบังโดไหม
จังว่าเฮ็ดเจียม
อีนางน่ะกินยังน่ะ
อย่าบองกบเนาะ
นี่นะ คือหลายแฮะ
เอาเจียวบองโกกับพี่มี่
นี่แหละแม่เห็ด
เออมันเป็นอะไรสิมึง
กินเบิ่งแซ่บได้
เป็นไงหวานบอก
อื้อหอมหวาน
เฮ็ดเจียบ้องกบกันนั่นแหละ
ตอนนี้แม่บ่ถือเลยฮะมันน่ะ
มาพริกหมดวะนี่
บักพริก ข่ากระเทียม
ตำใส่ข่าใต้ใส่กระเทียม
แซ่บ
แซ่บบ่
ฮะ
น้ำ
เอาก็เห็นจอกอยู่อันนั้นก็แจ่วลูกซีนบ่นั่นแหละ
ไป
นั่นแหละ
นี่เฮ็ดอยู่นี่
แล้วเอาตัวนี้ป่นใส่บ่
บ่ได้แม่หุงข้าว
น้ำเชื่อมอันนั้นน่ะบ่เป็นเจียวชิ้น
เอาสิใส่ยังเลยน้ำเชื่อมนะ
น้ำปั่นอันนี้
เออเออ
บักโดลงไหมโด มึงนะขึ้นมายัง
ขางตัวใด ขางตัวใดขางนี่เนาะ
เห็ดว่าเนี่ยนั่นก็ได้ตะคุยตะง่ายผู้เดียวลูก
เฮ็ดอิหยังล่ะ
เห็ดซ่านหมองอันนางแมวเห็ดซ่านหมองสิเอาเตาพื้นออกไปดัง
เออเออ
ลูกเคยเมื่อบ้านได้เห็ดบ่แล้ว
เออคักแน่เนาะ
นี่เผาเห็ดผู้เดียว
บาทอัน
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่ล่ะโหล่ะ
บ่แล้วมันเห็ดแล้วแหละเอาอีนางเบิ่งในแมวนะ
แมว
แม่อัน ไปเอาแป้นมาปูซื่อๆกับสารผ้าออกมานี่ได้นี่เอาผ้ามา
รวมแล้วค่าน้ำมันไปอีก กำไรอีแม่ รวยเละนะ
แม่เอามา
ค่าน้ำมูกน้ำมันก็จะสิเท่าใด บ่ทันได้ให้เอื้อยจ้ะ ด้วยเละ ไปสองสามงานสิบ่ได้เนี่ยบ่ ยัง อันไม้ไว้นี่ถ้ามันบ่เบิดก็ไปต่ออีกนะให้ปางสีสว่างจักน้อยปางกับสีสว่างจักไปก่อนเท่าไหร่
ปังกำลังแล้ว
น้อยปางกำลังบ่
อิหยังหุงข้าวใส่นี่หุง
ฮะ
ภูเขาแบบโบราณเลย
หุงข้าวโบราณนี่นี่แม่บ่มีหม้อหุงข้าว
อ้าว หมอหุงข้าวก็บ่มีอ้าวก็ คือถูกแท้
จนแห้ง
แซ่บแซ่บกว่าไข่หมองหุงข้าวแล้วมันหอม
เนาะ
มันตัวมันใหม่เลย
บ่มีหม้อหุงข้าว
อืม
แห้งยังว่า โอ้ยถูกลายถูก
หุงแต่หม้อหุงข้าวน่ะมันนั่นจางมันสิจางกว่า
หญ้า บ่แม่นถูกแห้งดอก ถูกหญ้าถูก เฮ้ย
ลวกปลาหมึกเนี่ย ลวก
ซื้อว่าหมอนบ่กี่ร้อยเองใช้ร้อยเฮ้ย300บ่
บ่เร็ว
300ปลายบ่
400
ตัวน้อยนะ
400
550ตัวน้อยนะ500
เออมันขึ้นมาจากกัน
มานี่ แม่ไปแม่บ่ได้ถามจ้ะ
ข่อยไปซื้อข่อยได้นะแถมโทรศัพท์ได้นะถ้าอามีนะหมออยู่เพื่อนนะ
บ่
ไปซื้อโทรศัพท์อันบักแบงนี่แหละเขาแถมให้
นะ ที่บอกว่า
อืม
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
ปลูกแกงปลา
ข่อยถามมาหลดว่าเขาให้
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ในเพิ่นได้มาขัว
สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขสุขคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ล้าไม่ขนมมาเห็ด ไปไปลุง
อืม
สบายดีพี่น้อง